ปัจจัยแรกในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดกันที่สัญญาณทางเศรษฐกิจของเยอรมนีนะคะซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโซนยุโรปค่ะระยะหลังๆเนี่ยมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างดีนะคะอย่างตัวดัชนีราคาผู้บริโภคซึ่งเป็นตัวเลขล่าสุดที่ประกาศออกมาก็ส่งสัญญาณดีเพราะว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นเดือนที่ 7 ติดต่อกันแล้วด้วยค่ะทาง GfK นะคะเป็นสถาบันวิจัยตลาดออกมาเปิดเผยผลสำรวจล่าสุดบ่งชี้ว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคของเยอรมนีมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคมเนื่องจากราคาพลังงานที่ปรับตัวลดลงการปรับขึ้นของค่าจ้างช่วยบรรเทาความกังวลเบื้องต้นเกี่ยวกับการสูญเสียกำลังซื้อของภาคครัวเรือนรายงานระบุดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคปรับตัวขึ้นสู่ระดับลบ 25.7 นะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมเทียบจากลบ 29.3 ในเดือนเมษายนการปรับตัวเพิ่มขึ้นดังกล่าวถือเป็นการเพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่ 7 แล้ว แล้วตัวเลขที่รายงานออกมาก็เหนือกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ด้วยค่ะ คุณรอฟ เบอร์เคิลนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านผู้บริโภคของ GfK บอกว่าแม้เราจะเห็นว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคของเยอรมนีเริ่มฟื้นตัวแต่ว่าตัวเลขดังกล่าวก็ยังติดลบอยู่ยังต่ำกว่าก่อนเกิดโควิด -19 ระบาดเมื่อ 3 ปีที่แล้วแต่ถ้ามองถึงการคาดการณ์รายได้นะคะเขามองดีขึ้นเพราะว่ามองว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น ดัชนีย่อยของคาดการรายได้เพิ่มขึ้นแต่ลบ 10.7 ค่ะเทียบจากลบ 24.3 ในเดือนก่อนหน้าซึ่งถือว่าเป็นค่าสูงสุดเลยนับตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 2565 แล้วก็เกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มแรงงานนัดผละงานประท้วงเพื่อขอขึ้นค่าจ้างและเรียกร้องสภาพการทำงานที่ดีขึ้นเพื่อรับมือกับค่าครองชีพที่สูงมากขึ้นค่ะ ไปดูกันต่อนะคะคุณผู้ชมเป็นภาพรวมของตลาดคริปโตเคอเรนซีค่ะตอนนี้มีข้อมูลค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะเขาบอกว่าเนื่องจากถ้าไปดูที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะยังขาดกฎระเบียบแล้วก็ความชัดเจนเกี่ยวกับการสนับสนุนแวดวงคริปโตเคอเรนซีก็เลยทำให้บรรดาผู้ประกอบการนะคะในแวดวงคริปโตเคอเรนซีเขากำลังมองหาโอกาสใหม่ๆก็คืออาจจะย้ายฐานจากสหรัฐอเมริกาไปประเทศอื่นๆที่มีกฎระเบียบมีกฎหมายควบคุมอย่างชัดเจน ประธานของ Ava Labs นะคะคุณจอห์นวูซึ่งเป็นบริษัทบล็อกเชนในสหรัฐอเมริกาออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่าบริษัทคริปโตเคอเรนซีจำนวนมากของสหรัฐมีแผนที่จะย้ายออกนอกประเทศค่ะเนื่องจากสหรัฐยังขาดกฎระเบียบที่ชัดเจนในการดำเนินธุรกิจคุณวูเขาบอกว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้มีการเสวนาที่ดีมากพอซึ่งจะทำให้สหรัฐสูญเสียบริษัทและการพัฒนาต่อไปขณะที่ผู้ประกอบการก็ดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มที่จะย้ายออกไปดำเนินการนอกประเทศเพิ่มขึ้นไปอีก ความเห็นดังกล่าวของคุณวูมีขึ้นหลังจากที่ Coinbase แพลตฟอร์มซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐได้ยื่นฟ้องต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐเนื่องจากทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐไม่ยอมออกกฎระเบียบที่ชัดเจนนะคะสำหรับคริปโตเคอเรนซีมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วคุณวูบอกถึงการยื่นฟ้องครั้งนี้ว่าเขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดการสื่อสารกันจริงๆระหว่างหน่วยงานกำกับแล้วก็ผู้ประกอบการด้านคริปโตเคอเรนซี ความกังวลของบรรดาผู้ประกอบการธุรกิจด้านคริปโตเคอเรนซีในสหรัฐเนี่ยดูเหมือนจะสวนทางกับที่อังกฤษนะคะ เพราะว่ารัฐมนตรีเศรษฐกิจของกระทรวงการคลังอังกฤษแอนดรูว์ กริฟฟิธเนี่ยเพิ่งจะออกมาให้สัมภาษณ์ให้ข่าวบอกว่าอังกฤษอาจจะเปิดตัวกฎหมายเฉพาะขึ้นมาสำหรับการกำกับดูแลอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีในอีก 12 เดือนข้างหน้า ก็เพื่อสนับสนุนอังกฤษในการวางตัวเป็นสถานที่ดึงดูดบริษัทคริปโตเคอเรนซีให้เข้ามาทำธุรกิจในประเทศ เมื่อปีที่แล้วนายกรัฐมนตรีริชี ซูนักผู้นำของอังกฤษซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในขณะนั้นก็เคยออกมาพูดเหมือนกันนะคะว่าความตั้งใจของเขาก็คือการทำให้อังกฤษกลายเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีในระดับโลกค่ะ พาไปดูกันต่อนะคะคุณผู้ชมเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันกันบ้างนะคะหนึ่งในปัจจัยที่เราเกาะติดกันมาสม่ำเสมอเลยก็คือการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของฝั่งสหรัฐอเมริกา ล่าสุดมีการประกาศตัวเลขออกมาแล้วค่ะ ปรากฏว่าสต็อกน้ำมันดิบนะคะทั้งน้ำมันเบนซินด้วยปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันก็บ่งชี้ให้เห็นว่าความต้องการใช้น้ำมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งโดยปกติแล้วจะทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่รอบนี้กลับไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าตลาดแล้วก็เศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยยังคงย่ำแย่นะคะก็เลยเป็นปัจจัยกดดันทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องค่ะ สำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือ EIA เปิดเผยตัวสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐลดลง 5.1 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะลดลงเพียง 2.3 ล้านบาร์เรลนะคะ การลดลงดังกล่าวสอดคล้องกับตัวเลขจากสถาบันปิโตรเลียมอเมริกาหรือ API ที่เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันลดลงถึง 6.1 ล้านบาร์เรลเช่นกันในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ส่วนสต็อกน้ำมันเบนซินก็ปรับตัวลดลงนะคะ สัปดาห์ที่แล้วปรับลดลง 2.4 ล้านบาร์เรล มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะลดลงเพียง 180,000 บาร์เรล นอกจากนี้ทาง EIA เปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบที่เมืองคูชิง รัฐโอคลาโฮมา ซึ่งเป็นจุดส่งมอบสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าของสหรัฐ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 300,000 บาร์เรล สต็อกน้ำมันกลั่น Heating Oil น้ำมันดีเซลลดลง 600,000 บาร์เรลในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แม้ว่าสต็อกน้ำมันจะลดลงมากกว่าคาดนะคะ แต่ว่าราคาน้ำมันก็ยังคงถูกฉุดจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐ หลังจาก Conference Board รายงานดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐในเดือนเมษายน ร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 9 เดือน และล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนะคะก็เปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนพื้นฐาน ซึ่งเป็นคำสั่งซื้อสินค้าทุนที่ไม่รวมเครื่องบิน แล้วก็เป็นดัชนีบ่งชี้แผนการใช้จ่ายของภาคธุรกิจ ก็ปรับตัวลงร้อยละ 0.4 ในเดือนมีนาคม มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ด้วยเช่นกันค่ะ ต่อกันที่สรุปบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐอเมริกา ตลาดหุ้นยุโรป ราคาน้ำมัน แล้วก็ทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมยังคงถูกกดดันนะคะคุณผู้ชมทั้งจากความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอย การรายงานผลประกอบการที่ไม่ค่อยจะสดใสของบรรดาบริษัทจดทะเบียน แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศออกมาดูเหมือนค่อนข้างจะย่ำแย่ ก็เลยส่งผลกดดันต่อภาพรวมดัชนีหุ้นกลุ่มธนาคารก็ยังคงร่วงลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับวิกฤตในภาคธนาคารหลังจากธนาคาร First Republic หรือ FRB ออกมาเปิดเผยรายละเอียดนะคะว่าลูกค้าเนี่ยได้แห่ถอนเงินฝากจำนวนมากในไตรมาสที่ 1 สถานะทางการเงินของธนาคารเองก็ยังไม่ดีขึ้น แม้ว่าก่อนหน้านี้ธนาคารขนาดใหญ่ 11 แห่งของสหรัฐได้อัดฉีดเงินฝากจำนวน 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเข้ามาเพื่อช่วยพยุงสภาพคล่อง แต่ก็ดูเหมือนจะยังไม่เป็นผลค่ะขณะที่ตอนนี้นักลงทุนก็กังวลนะคะว่ารัฐบาลสหรัฐอาจจะไม่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยกอบกู้วิกฤตของ FRB ซึ่งก็ทำให้ราคาหุ้น FRB ปิดตลาดร่วงลงอีกร้อยละ 29.75 แต่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ ดาวโจนส์เมื่อคืนที่ผ่านมาปรับตัวลดลงไป 228 จุดนะคะ ติดลบร้อยละ 0.68 NASDAQ ปิดในแดนบวกได้เนื่องจากผลประกอบการที่ดีเกินคาดของ Microsoft แล้วก็ Alphabet เป็นปัจจัยหนุน ขณะที่ S&P 500 ปิดตลาดปรับตัวร่วงลงร้อยละ 0.38 ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปเองนะคะปิดตลาดปรับตัวร่วงลงทั้งหมดเลยค่ะ ถูกกดดันนะคะ หลังจากที่หุ้นในกลุ่ม Healthcare เผชิญกับแรงเทขายทำกำไรมีประเด็นเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าสหภาพยุโรปหรือ EU เปิดเผยร่างข้อเสนอในการปฏิรูปกฎหมาย เพื่อกำกับดูแลอุตสาหกรรมเภสัชภัณฑ์ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 20 ปีค่ะ ซึ่งเขาก็มีเป้าหมายเพื่อรับประกันนะคะว่าชาวยุโรปทุกคนสามารถเข้าถึงการรักษาด้วยยาหรือว่าเวชภัณฑ์ใหม่ๆ ที่มีราคาถูกลง แล้วก็ทุกประเทศในยุโรปจะสามารถเข้าถึงและซื้อยาได้ในระดับราคาที่เหมือนกันด้วยบวกกับอีกหนึ่งปัจจัยกดดันก็คือผลประกอบการที่น่าผิดหวังของบรรดาบริษัทจดทะเบียนนะคะ ก็เลยทำให้ทั้ง 3 กระดานหลักของยุโรปปิดตลาดลดลงฟุตซี่ร้อยของอังกฤษนะคะ ปรับตัวร่วงลงไปร้อยละ 0.49 CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดตลาดติดลบร้อยละ 0.86 ขณะที่ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมนีร่วงลงร้อยละ 0.48 ค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดตลาดปรับตัวร่วงลงนักลงทุนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะการชะลอตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะนักวิเคราะห์ก็ออกมาบอกว่าข้อมูลต่างๆที่ประกาศออกมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะเรื่องดังกล่าวก็เลยส่งผลกดดันต่อราคาน้ำมันดิบไปบดบังตัวรายงานสต็อกน้ำมันดิบที่ปรับตัวลดลงมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้วด้วย สัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนมิถุนายนร่วงลง 2 ดอลลาร์ 77 เซนต์ปิดที่ 74 ดอลลาร์ 30 เซนต์ต่อบาร์เรลเมื่อคืนนี้ ส่วนเบรนท์นะคะร่วงลงแรงเลยทีเดียวติดลบไป 3 ดอลลาร์กับอีก 8 เซนต์ดูไบค่ะปรับตัวลง 2 ดอลลาร์ 55 เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ ส่วนสัญญาทองคำนิวยอร์กกลับมาปิดลบนะคะหลุดจากระดับ 2,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์อีกครั้งได้รับแรงกดดันจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีที่พุ่งขึ้นไปแตะร้อยละ 3.45 เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะนักวิเคราะห์ก็มองว่าอาจจะมีนักลงทุนบางส่วนตัดสินใจขายทำกำไรนะคะเพราะว่าราคาทองคำช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ตอบรับแล้วก็ไม่มีปัจจัยบวกอะไรเข้ามาดันราคาให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบแรงๆส่งผลทำให้สัญญาทองคำโคเม็กส่งมอบเดือนมิถุนายนปรับตัวลงมา 8.50 ดอลลาร์ปิดที่ 1,996 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยหรือว่า Set Index เมื่อวานนี้นะคะนักวิเคราะห์ให้มุมมองและให้ความเห็นว่าอาจจะเป็นการทำ Technical Rebound หลังจากก่อนหน้านี้ตลาดปรับตัวลงมาค่อนข้างจะต่อเนื่องค่ะสิ่งที่เห็นได้ก็คือเริ่มที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์หรือกลุ่มแบงก์หลังจากก่อนหน้านี้หลายต่อหลายวันเนี่ยก็มีแรงขายทำกำไรออกมาอย่างต่อเนื่องขณะที่ปัจจัยในต่างประเทศเนี่ยจริงๆมันก็มีปัจจัยที่เป็นทั้งลบแล้วก็เป็นทั้งบวกแล้วก็มีการรอรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่นักลงทุนบางส่วนเนี่ยอาจจะรอติดตามด้วยแต่บ้านเราเมื่อวานนี้ตัวเลขสำคัญก็คือตัวเลขการส่งออกนะคะที่ก็ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าถามถึงปัจจัยบวกอะไรใหม่ๆนอกเหนือไปจากการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ตัวเลขสำคัญในต่างประเทศก็จะมีทั้งการรายงาน GDP ของสหรัฐอเมริกาตัวดัชนี PCE ที่จะมีกำหนดรายงานในวันศุกร์นี้นะคะรวมไปถึงเรื่องของการประกาศผลประกอบการด้วยแม้ว่าจะเห็นการ rebound ขึ้นมาแต่ก็ไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นักนะคะ Set Index ปิดบวกไปได้ 3.75 จุดปิดที่ 1,543.95 จุดมูลค่าการซื้อขายรวม 42,479 ล้านบาทโดยประมาณค่ะ อันดับหลักทรัพย์ที่ซื้อขายสูงที่สุดเมื่อวานนี้นะคะอันดับที่ 1 เป็นหุ้นน้องใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาซื้อขายเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะ MGC หรือว่า Millennium Group Corporation นะคะปรับตัวพุ่งขึ้นค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวนะคะเทียบจากราคา IPO ที่ 7.95 บาทปิดบวกไปร้อยละ 11.95 ราคาปิดคือ 8.90 บาทเมื่อวานนี้ปตท.สผ.ปรับตัวร่วงลงมาร้อยละ 3.21 SCB ค่ะมีแรงซื้อมาพร้อมกับมูลค่าการซื้อขายที่คึกคักด้วยราคาหุ้นปิดบวกไปร้อยละ 1.96 เดลต้าบวกไปร้อยละ 0.9 KBank หรือธนาคารกสิกรไทยเมื่อวานนี้ก็กลับมาบวกได้นะคะราคาหุ้นปิดบวกไปร้อยละ 0.79 ปิดที่127 บาทถ้วนค่ะ ไปดูกันต่อนะคะสำหรับบรรยากาศการลงทุนโดยรวมของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวดูจากตัวเลขหน้าจอพร้อมกันค่ะก็ยังคงผสมผสานอยู่นะคะเอเชียลักษณะการเคลื่อนไหวก็จะเป็นแบบนี้หลายวันทำการติดแล้วนะคะในวันนี้นิเคอิของญี่ปุ่นเนี่ยเปิดมาปรับตัวร่วงลงร้อยละ 0.29 ตลาดก็เตรียมจับตาไปที่การประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินภายใต้ผู้ว่าแบงก์ชาติญี่ปุ่นคนใหม่ด้วยฮั่งเส็งฮ่องกงปรับตัวบวกขึ้นมาร้อยละ 0.15 ค่ะเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนบวกขึ้นมาประมาณร้อยละ 0.27 คอสปีเกาหลีใต้ย่อตัวลงมาเล็กน้อยในขณะที่ Straits Times ตลาดหุ้นสิงคโปร์ติดลบอยู่ราวๆร้อยละ 0.45 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ